ขยันเหมือนใครนะ
เหมือนอีเขียวอ่ะ
อีเขียวเป็นใครอะลูก
อีเขียวเป็นเป็น เป็นชาวนา
อันนี้หนังหนังหรือเปล่าเนี่ย ละครหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
ช่องสามอะนะ ช่องอะไรอะลูก อีเขียวเขาเป็นชาวนาเหรอ
ใช่ เฮ้ยตรงนี้ผักเยอะจังเลย
ทำอะไรอะ
มาดูรอบๆสวนหน่อยหน่อยมันกินต้นแล้ว
หนอนมันกินต้นเหรอ ไหน
ป๊าป๊าไปดูต้นฝรั่งเร็วมาดูมาดูต้นฝรั่ง
ใครปลูกอะลูก
มาดูต้นฝรั่งมาดูต้นฝรั่ง
อยู่ตรงไหนครับไหนชี้ให้ดูหน่อย
ฝรั่งตรงนู้น
ไหน
ต้น ต้นที่คุณย่าปลูก
ไหน
ปลูกไอ้นั่นน่ะแต่ว่ามันอยู่ไกล
อยู่ตรงไหน
เห็นไหมมีสวนฝรั่งแล้วเห็นไหม
นี่ไงต้นมะนาว
ไหนมะนาวตรงไหน
อันนี้ต้นมะนาว
สวนฝรั่งลูก
นี่ไงต้นฝรั่งต้นฝรั่งที่หนูเห็นนะ เนี่ยมาดูหนอนมันกินน่ะตรงเนี้ย
หยิบออกสิครับ
ไม่ไม่ใช่ตรงนี้อ่ะ ตรงเนี้ย
โอเค โอเค